ขอเจริญพร คณะญาติโยมพุทธบริษัทและคณะลูกศิษย์ ทุกๆคนทุกท่านทุกๆคนทุกๆท่าน ในวาระดิถีวันขึ้นปีใหม่ ในปีนี้ซึ่ง ตรงกับปีมะเมีย ซึ่งตรงกับวัน พฤหัส ที่หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ ในครั้งนี้ อาตมาภาพ ก็ขออำนวยผล ให้คณะญาติโยมและคณะลูกศิษย์ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ขอให้มี แต่สุขใจ ในปีใหม่นี้ มีโชคดีมีเงินใช้ ไร้ปัญหา สุขภาพแข็งแรง ไร้โรคา มีเวลาพักผ่อนหยุดหย่อนใจ ขอให้โชคดีมีแต่สุขตลอดไป ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่เช่นนี้ เพราะฉะนั้นในวาระดิถีวันปีใหม่ในครั้งนี้ ก็ขอให้ญาติโยม ทุกท่านจะคิดจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ขอให้มี สติ มีปัญญา ในการแก้ไข และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบผลสำเร็จ คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์ทุกคนนั้นถือว่าเป็นผู้ที่มี เป็นผู้ประเสริฐอยู่แล้ว แต่ถ้าเราได้มาใช้ ธรรมะแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มา ดำเนินกับชีวิต คิดว่าความเป็นมนุษย์นั้นจึงสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่าในวาระดิถีวันปีใหม่เช่นนี้ ขอให้มีสุขภาพก็ดี ขอให้มีกำลังก็ดี ขอให้มีทรัพย์มากมายก็ดี ทุกสิ่งเหล่านั้น ขอให้จงบังเกิดมีแต่ญาติโยมคณะพุทธบริษัทและคณะลูกศิษย์ทุกๆท่าน และขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต จะคิดจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นมงคลแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงมีแต่ความสำเร็จ ตลอดในวาระดิถีวันปีใหม่ ในครั้งนี้ด้วยเทอญ